บิ๊กมังเกยวบิ๊กคอร์ดอ่ะวินโนแอนนาแฮปแอปเปิลฟาร์มแฮปบเบอร์รีฟาร์มพีชฟาร์มนะคะมาค่ะเลอกออลอตเกรีฟว้าวนี่ออลอตอเกรีฟเนี่ยได้ฟิลของอเมริกันแท้ๆเขาอยู่แบบไหนนะคะกินอ่ะ อาา่าฮะนะ a m e r i ัน n country barbecue smoke o u t ส i d e best barbecue in country, best best b a r b นะคะอ่า uh, best b a r b ิ c u e in U S อยากเรียนรู้นะคะแล้วก็อีกอันนึงนะได้ได้ฝึกภาษาแท้จริงเลยนะคะเพื่อนเพอนเพราะว่าไม่ได้มีคนไทยอยู่เยอะนะคะโอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ <laughs> เพราะว่าอะไร ไม่ค่อยมีคนไทยอยู่เยอะใช่ไหมคะ,อ,ะอย่างถ้าเป็นเพื่อนเอเชียก็เป็นเช p แ n นช i n นีสนะคะเพราะฉะนั้นก็คือมันจะปีบบังคับให้อยู่ speak English <laughs> speak English y e a h because <Yeah. S 1> t a t don't have Thai people มา oh. if you need to conversation you go outside you go shopping you go grocery you go to study you go to work uh, you Right. to speak English for people, allow you, understand you. <laughs> I thought somebody wants you to speak English. <laughs> huh? I thought somebody live say, speak English. No, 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 no. <laughs> no, no, no. But uh, I talk to you. I talk to you. Uh, I talk to you and uh, explain, explain friend in Thai. If you uh, come, need to see, uh, Country Country people uh, Local people American Country it real it natural you can come at the south southern of United States and u h they look like f o r you speak English because don't have Thai people much not many <meaning. S 1> <laughs> เขาเข้าเขตโรงพยาบาลเฉพาะทางแล้วค่ะพัควอล์กพัควอล์กพาเหรอคะเป็นอ่าเนี่ยอ่านะคะเห็นไหมเป็นทางเดินสวยงามไหมคะ,ะนี่ป้านเรือนคนสวยงามไหมไม่รู้เพื่อนๆเห็นปะนะคะ วันนี้คงไม่มีทำถนนแล้วนะคะทำถนนที่นี่ทำไว้นะจ๊ะทำไว้ลวดเ็วด้วยว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนาะอู้นี่หอพงหอพักก็จะเยอะนะคะนี่อาคารตึกรามบ้านช่องนะคะก็จะเป็นอาคารเป็นหอพักเป็นอะไรก็จะเยอะนะคะเพราะว่านี่ฟอฟออะไรเนี่ย for lease, thing, oh ฟอ n ์ลีส e อ่อฮะเอ่ e n ล s a m e thing. ออฟฟิศออฟฟิศพาร์คนะคะชื่อถนนเข็บออฟฟิศในเมืองปันได้ก็ต้องมีต้นมงต้นไม้มีสวนหน้าบ้านอ่ะเขาเริ่มทำถนนและ ช่วงหน้าร้อนก็จะมีต้นไม้สำหรับหน้าร้อนนะคะดีงามแล้วต้นไม้พวกนี้นะคะจะแพงแต่ก็ได้คุณภาพสมนะคะสมราคาเพราะว่ามันไม่ตายอยู่หน้าร้อนหน้าฝนหน้าฝหรือดูใบไม้เล่วงเนี่ยแบบพีซอะไรเนี่ยโรงพยาบาลอะไรอ๋อเราจะมาที่นี่แล้วนี่อ๋อ นี่ไงโรงพยาบาลอ๋อนีดน่ดีสเคานเซอร์เซ็นเตอร์อ๋อเอาเพชฌมีมี c ค n นเซอร์ด้วย้ไม่อยากไปหรอก What is near Oxford o r ์ h o p e d i c ค่ะเรื่องปวดไหลนะ่ะก็ได้ไปทำา MRI แล้วจา้า VR อไลน์ เดี๋ยวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะถึงแล้วไปพบคุณหมอก่อนค่ะบายอันสวัสดีโนฮัลโหลบายโน้วสวัสดีครับยูแคนเซสวัสดีครับคุณไทยแรงเกดบ้า